สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ นี่นะเพื่อนๆเคยเห็นไหมนะครับ กล่องนะครับกล่องพระแบบนี้นะครับ รุ่นกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ ใครที่มีนะครับ สามารถติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ หรือนะครับจะเป็นนะครับ รุ่นเดียวกัน แต่เป็นเนื้อทองคำ มีการ์ดแบบนี้นะพี่ๆนะครับ มีการ์ดแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมอยู่ตรงหน้าผมเลยนะฮะแบบนี้นะครับสามารถส่งมาขายผมได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่มีเนี่ยแล้วสภาพสวย นะครับ ผมจะดันราคาให้คุณนะครับ สูงที่สุดเลยนะครับ ตามสภาพความสวยนะ นะครับ พี่ๆมีนะครับ อย่าลืมนึกถึงผมนี่แบบนี้กล่องแบบนี้นี่ผมตั้งให้ดูนะครับ กล่องแบบนี้นี่นะฮะเยอะๆแบบนี้เลย ใครมีเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตาโล่แบบนี้นะครับ สามารถ ส่งมาขายผมได้เลยนะครับ มีเป็นโหลนะครับ หรือจะมีเป็นร้อยเนี่ย ผมรับเช่าหมดนะครับ นะฮะรับรองคุยง่ายนะครับ ตกลงกันได้เนี่ย เรารับเช่าถึงที่แน่นอนนะครับ หรือพี่ๆนะครับจะโทร มาเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า นะครับ แปด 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 นะครับ ส่วน ไลน์ ไอ ดี S I Mark นะครับ M A R K นะฮะ หก หก ตัวนะครับ ถ่ายรูปชัดๆนะครับ ส่งมาหาผมได้เลย ยินดีรับเช่า นะครับ รับรองนะครับว่าเราจะให้ราคานะครับ ดีที่สุดนะครับ แน่นอนนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ หรือลูกค้านะ ที่อยากจะขายนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ